นางวิภาดาเหลืองแสงทองนายอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยว่าหลังจากเข้าสู่ช่วงฤดูแห่งการท่องเที่ยวหรือช่วงไฮซีซั่นปลายฝนต้นหนาวขณะนี้ส่งผลให้ในแต่ละวันโดยเฉพาะช่วงวันหยุดจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากหลั่งไหลเดินทางเข้าสู่เพชรบูรณ์เพื่อพักผ่อนตามแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอาทิเขาค้อน้ำหนาวภูทับเบิกกันอย่างคับคั่งซึ่งในฐานะที่อำเภอศรีเทพเปรียบเสมือนเมืองหน้าด่านเป็นประตูเข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์จึงได้มีการเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวเพื่ออำนวยความสะดวกในทุกด้านพร้อมทั้งติดป้ายประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอำเภอศรีเทพเช่นอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพและเขาธมรัตน์เพื่อให้นักท่องเที่ยวสังเกตเห็นป้ายแนะนำได้อย่างชัดเจนและสามารถแวะเที่ยวชมความสวยงามของเมืองเก่าเป็นอันดับแรกก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆต่อไปด้านนางสาวปทุมวดีสัพพัญญูเจ้าหน้าที่ศูนย์ข้อมูลอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่านับตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมเป็นต้นมาปรากฏว่าจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้เพิ่มมากขึ้นกว่าช่วงปกติก่อนหน้านี้ถึง2เท่าตัวหลังจากเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นโดยเฉพาะช่วงวันหยุดพบว่านักท่องเที่ยวต่างให้ความสนใจในแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แวะเวียนเข้ามาท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องอีกทั้งเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวในอุทยานแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ร่มรื่นเขียวขจีและเย็นสบายตลอดทั้งวันอีกทั้งทางอุทยานยังมีรถไฟฟ้าคอยให้บริการพานักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมเมืองเก่าโดยรอบจำนวน2คันโดยเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที